อันนี้เมนูอะไรครับ
แมงฟับครับ
โอ้ยยอสุดยอดเลยครับ
อาหารนอกฤดูกาล
อืมเล็บเล็บ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไปเลยเรา
ครับ อ่าครับผม
กินอะไรเนี่ยนี่ไข่ไข่แมงฟับ
อ่าไข่เลยเหรอ
กับผมไข่เต็มเต็มเลย
อืม
อ่า
ยุคดูนี้ยังมีแมงกลับเลยครับพี่
ไม่ปับนอกฤดูกาล
อ๋อยอทับเลยครับ
ก็
อ๋อ
ถึงจะดิ้น
อ๋อ
แต่มันเดิมมาแล้วมันดึงลงไหม
อ
อ่าโอเคครับ
ืมครับโอเคนี่ตอนนี้ใช้น้ำกะทิอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ยกะทิเลยครับ
อ่าน้ำกะทิกับ
เกลือครับเดี๋ยว
อ่าน้ำกะทิกับเกลือ
เดี๋ยว ผมเอาเกลือก่อนครับ
อ่าครับผมครับได้ได้ได้
นี่นะครับ
อ่าไอเอาใจเครื่องแกงชูชี
ครับผม โอเคครับ
ครับครับ ครับ
เอา
ครับ
แล้วก็พัด
อ่าแล้วก็
พัดให้เกลือข้าวก่อนครับ
ทำดูต่อครับ อ๋อละลายเครื่องละลายเครื่อง
แล้วไล่เกลือก่อนครับ
อืมโอ้
จานกะปิ
กะปิกะปิครับ
กะปิครับ กะปิที่พามาจากบ้าน
ไง
เกยครับเกยเกย
เกยเกยเกยกับเกย
อันนี้ไหม
กะปิ อ่า
เป็นเมนูไฮไลท์ครับ
อะไรอะไรกับชูชีมาเลี้ยงปรับ
มะเร็งนอกฤดูกาล
อ่าชูชีมาเลี้ยงปรับ ครับ ได้ไหม ได้ไหม
อ้าวผมใช้มะเร็งผัดเลยนะครับ
อ่า ครับ
อย่างมีน้ำอีกครับ นี่ครับ
อ๋อตามด้วยมาเลี้ยงปรับเลยครับนะ ชูชีมาเลี้ยงปรับครับ เป็นเมนูที่ว่าถือว่า
น่ากิน
อากินยากอากินยากเลย
นอกฤดูกาล
นกฤดูกาลครับชูชีชูชีมาเลี้ยงปรับ
ช่วยช่วย ก็ไปคุยนะ โอเคครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ ครับผม โอเคครับ
อ่าน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
ขึ้นหนับปลาไหลปะ
อ่า
ได้ได้กดหน้าเออโอเค
ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยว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 
อ่าได้น้ำปลาร้าเล็กน้อยครับผมอ่า อันนี้น้ำปลาร้าตราตราได้ไหม
ซีอิ๊วพาแซ่บ
อ่าจีอูปลาแซ่บครับผมครับ อ่าได้น้ำปลาร้าเล็กน้อยอ่า
ชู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 กับหอม
อ่าอยู่กับหมอมครับอืม
โอเคครับ มันอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
ได้ทุกเมนูเลย
ไม่รู้
ได้ทุกเมนูเลย เมนูเลยมาเลย
คือเริ่มกันตอนไหนครับอ่าเนี่ยกินโต๊ะแล้วกินโต๊ะแล้ว กินโต๊ะกินโต๊ะกินโต๊ะ
พี่ตันเลือกดี
อ่าใช่ใช่ อ๋อนี่ตามเลยส้มเค้กกันไหมครับอืมส้มเค้กส้มเค้ก
ตัดเลียนตัดตัดความเลียน อ่าความมันของมะพร้าว
อ๋อ
โดยทำเค้กแต่เชฟไปก่อน
จับจับอื
สักแป๊บนึง
ม
ต่อเทเดียว